เราเริ่มแบบ เส้นทางยังไง คือบางคนก็อาจจะคุ้นๆมาแบบว่าเพราะว่าฟังเพลงเยอะ แต่ว่ายังไม่รู้เส้นทางเท่าไหร่
ครับ
เส้นทางศิลปินอะไรเงี้ย
จะบอกว่าตอนเด็กผมชอบร้องเพลงคุณแม่ชอบร้องเพลงครับคุณแม่เป็นนักร้องอยู่ในร้านอาหารที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คุณป้าผมเป็นป้าแหวนฐิติมาครับป้าแหวนฐิติมาครับ
อ๋อ ค่ะ
คุณลุงผมไปแต่งงานกับป้าแหวนใช่ครับ
อ๋อ
แล้วคราวนี้ผมก็ตอนเด็กก็ได้ยินเขาร้องเพลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
เหมือนว่าเห็นเขาโด่งดังแล้วก็อยากมีอะไรอย่างงี้บ้างอยากเป็นอย่างงี้บ้างอะไรครับมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มี อยากมีอืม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  ค่ะ
แล้วเราก็ร้องเพลงไม่เป็นไม่เก่งไงครับแต่ว่า
อืม
แล้วก็มีแรปเข้ามาตอนแรกเราฟังร็อกก่อนฮะแล้วก็มาฟัง
ค่ะ
แรปครับแล้วก็มาเริ่มเขียนแรปนะครับ
อืมเริ่มเขียนแรปแล้วแบบมันก็ต้องมีแบบ สิ่งที่เราแบบเขียนเขียนไว้มีเพลงแรกไหมอย่างเงี้ยดีกว่าเพลงแรกที่เรา launch ออกมา
เพลงแรก มี ครับชื่อว่าเพลงมึงต้องเจอกูอะไรครับ
The first อ๋อ
แบบง่ายๆแบบเด็กๆครับแบบไม่ใช่
แต่ตอนเด็กๆตอนนั้นเพลงแรกอายุเท่าไหร่คะ
15มั้งครับ
15 14 15
ประมาณใช่ครับ
แล้วตอนนั้นก็คือปล่อยตาม YouTube ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยในช่องรุ่นพี่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่าก็
อืม ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ เท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาเจอเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยเขาสอนให้เขียนอย่างมันมีคนดำผิวสีครับเขามาสอนให้เขียนว่าต้องเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้นะเราก็จะเริ่มเป็นมากขึ้น
อ่า ค่ะ อ๋อมหาลัย อ๋อแสดงว่ามหาลัยเรียนต่าง
มอกรุงเทพที่นี่ครับ
มาอ๋อ
ที่นี่ครับกรุงเทพอินเตอร์ครับ
อ๋อ
จะเรียนเมืองนอกมาปี2 ปีครับที่นู่นตอนเด็กๆครับ
อ๋อแต่ไปเรียนเมืองนอกมาด้วย
ตอนเด็กๆใช่ครับ
ว้าว